วัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ เอส ยี่สิบสอง Plus นะครับผม Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Plus นะครับทุกคน เครื่องสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง มีจุดตรงไหนบ้างนะครับผม สภาพนะครับผมไม่เคยทำหล่นนะครับ ไม่เคยมีตกนะครับผม ไม่มีจอแตก ไม่มีจอเบิร์นนะครับ แต่ว่ามันจะมีรอยเคสการใช้งานนิดนึงนะครับผม จอไม่เบิร์นนะครับ เครื่องสีดำนะครับ เครื่องสีดำนะครับ กล้องไม่มีจุดไม่มีอะไรนะครับ สภาพ body ข้างๆนะครับ มีรอยขนแมวนิดหน่อยนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงถาดซิมนะครับผมมีรอยขนแมวนิดนึงครับผมนะครับ ไม่ใช่รอยการอยตกแตกนะครับ สภาพ body ตีเป็นรวมๆผมตีไว้เป็นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆน่าจะเยอะกว่านี้นะครับผม แล้วสเปคเครื่องนะครับ สเปคเป็นแรมแปดนะครับ แรมแปด สองห้าหกกิกนะครับ สภาพเครื่องยังดีอยู่นะครับ ดีอยู่นะครับ ของ Samsung เขาแจ้งมาว่ามันยังดีนะครับผมทุกคน แล้วตัวนี้นะครับ เครื่องที่เป็น Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Plus เครื่องศูนย์นะครับ ใครสนใจนะครับ เข้ามาสั่งซื้อได้ที่ของ Eleven Mobile ทุกที่นะครับผม ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเงินส้มสีฟ้าหรือว่าสีที่รวมกันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกช่องทางนะครับ เป็น Eleven Mobile นะครับ ร้าน Eleven Mobile นะครับผมเป็นมามุคองชั้น สี่ นะครับ ซี บี หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม นะครับ ใครที่ฟังให้จบนะครับ ราคาตัวนี้ตกใจเลยนะครับ ใครที่ได้ยินราคานะครับ เดี๋ยวจะรีบมาซื้อนะครับผม เครื่องมีเครื่องเดียวนะครับ สภาพเครื่องตีเป็น เก้าสิบ บวกนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีแถมเคสสายนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มให้นะครับผม แล้วก็มีแถมที่ชาร์จนะครับผม มีเก็บเงินปลายทางได้นะครับผม เครื่องใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคา เอส ยี่สิบสอง Plus แรม แปดสองห้าหก แค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ รีบสั่งซื้อได้เลยนะครับผมทุกคน ขอบคุณครับ